Welcome to FINNOMENA Podcast. Unlock your investment potential.
FINNOMENA Monthly Digest สรุปมุมมองการลงทุนประจำเดือน
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Monthly Digest รายการที่จะมาเล่าถึงมุมมองการลงทุนที่น่าสนใจ พร้อมทั้งกองทุนแนะนำประจำเดือน
ที่สำคัญครับผมในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น Monthly Digest ครั้งแรกหลังจากการครั้งเลือกหลังจากการเลือกตั้ง ที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในโลกของเราครับผมก็เช่นเคยครับ
ดำเนินรายการโดยผมตั้มภูนดลนะครับ Investment Advisor
และผมพีทครับผม Portfolio Specialist จาก FINNOMENA ครับผม
ครับ แล้ววันนี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับพี่พีทและยังพบกับมุมมองการลงทุนประจำเดือนพฤศจิกายนที่เข้มๆเช่นเคยนะครับ และเดือนนี้ครับเรามี key highlight สำคัญสำคัญอะไรที่น่าติดตามบ้างครับพี่พีท
ครับผมก็ต้องบอกว่าเรามาเริ่มต้นกันที่ชื่อธีมของเดือนนี้ก่อนเลยครับผมก็คือเป็น Countdown to the New World Order ก็คือสื่อถึงเรื่องของตัวการเลือกตั้งนั่นเองอย่างที่เราทราบกันฮะว่าโลกของเราเนี้ยมีอเมริกาเป็นพี่ใหญ่แล้วกันเนาะที่เขาค่อนข้างมีอิทธิพลต่อทั่วโลกพอสมควรเลยซึ่งเราก็ได้ทราบไปแล้วครับผมว่าในส่วนของการเลือกตั้งครั้งนี้ปรากฏว่าเป็นคุณโจไบเดนครับที่ชนะการเลือกตั้งนะครับผมโดยที่ว่าเรามี remark ไว้นิดนึงว่า การเลือกชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ครับผมก็คือเป็นการชนะแบบ Split Congress ก็คือคุณโจไบเดนเป็นประธานาธิบดีแล้วก็ในส่วนของทางสภาล่างหรือสสนั่นก็คือเป็นพรรคเดโมแครตของคุณโจไบเดนแต่ขณะเดียวกันในส่วนของตัวสวที่ทำหน้าที่ approve หรือตรวจสอบกฎหมายเนี่ยครับผมก็เป็นในฝั่งของ Republican แทนครับผมตอนนี้ต้องบอกว่าผลยังไม่เป็นทางการแต่โอกาสแบบ 90% และที่น่าจะออกมาเป็นหน้าตาลักษณะนี้ครับผม
แล้วในส่วนของตัว Split Congress เนี่ยครับมันแตกต่างยังไงกับตัว Blue Wave อะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อ๋อ ก็ต้องบอกว่าBlue Wave เนี่ยคือจริงๆเขาจะมีชื่อเรียกแล้วกันฮะ Blue Wave ก็คือเป็นสีของฝั่งพรรคเดโมแครตครับผม Blue Wave เนี่ยคือการที่ว่าคุณโจไบเดนและพรรคเดโมแครตเนี่ยครองทั้งสองสภาก็คือสภาล่างและสภาบนเลยและคุณโจไบเดนก็เป็นประธานาธิบดีด้วยครับผมจากตรงกันข้ามกับ Red Tide ที่เป็นฝั่งคุณโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นต่อแล้วก็รีพับลิกันครองทั้งสองสภาแต่ครั้งนี้เป็น split ก็คือว่า อย่างที่กล่าวถึงก็คือคุณเดโมแครตเนี่ยจะครองสภาล่างแล้วก็คุณโจไบเดนเป็นประธานาธิบดีซึ่งมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับผมแต่ว่าหลักๆเองเนี่ยกลายเป็นว่าสภาวะอย่างเงี้ยมันส่งผลให้เกิดข้อดีที่ค่อนข้าง ก็เรียกว่าไงดีฮะคือเป็นข้อดีในข้อเสียละกันก็คืออย่างน้อยๆเองเนี่ยนโยบายของคุณโจไบเดนครับผมในช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ยเขามีจุดหลายๆจุดที่ค่อนข้างมีความน่ากังวลสำหรับตลาดหุ้นอย่างเช่นเรื่องของการปรับขึ้นภาษีนิติบุคคลการปรับภาษีขึ้น Capital Gain แล้วก็ในเรื่องของตัวนโยบายเรื่องเอาโอบามาแคร์กลับมาใช้บางส่วนรวมไปถึงการบังคับใช้ เรื่องของตัวกฎหมายการต่อต้านการผูกขาดที่เขาเล็งเป้าไว้แล้วว่าน่าใช้กับกลุ่ม Microsoft Apple Google ลักษณะนี้ซึ่งถ้าเกิดเขาทำได้จริงโดยที่ตลาดโดยที่สภาเนี่ยมีลักษณะเป็น Blue Wave เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงพอเป็น Split Congress ปุ๊บเนี่ยทำให้โอกาสที่ นโยบายเหล่านี้ที่มีความน่ากังวลเนี่ยมันมีโอกาสผ่านได้น้อยลง หรือถ้าเกิดผ่านเข้ามาได้ อาจจะมีลักษณะที่ลดความแข็งกร้าวลงทำให้ตลาดเองเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างดีใจเริงร่าทีเลยทีเดียวครับผม <coughs> ซึ่ง ในของตัวความเริงร่านี้ที่เนี่ยฮะก็สะท้อนออกมาครับผมในส่วนของตัว performance ครับผมของตลาดในช่วง 1 วันที่ เริ่มทราบผลกันอย่างเป็นทางการแล้วเริ่มทราบผลแล้วว่าณวันนั้นเองเนี่ยคุณโจไบเดนมีคะแนนนำแต่เป็น split ก็คือจะเห็นได้ว่าจากในรูปเนี่ยครับผมก็คือกลุ่มอย่าง Infotech หรือกลุ่ม Healthcare แล้วก็ในส่วนของตัว Consumer Service เองเนี่ยปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงจากเดิมที่ถูกกดดันมาตลอด เพราะว่าหุ้นกลุ่มเหล่านี้เป็นหุ้นกลุ่มที่ถูกนโยบายเหล่านั้นเนี่ยกดดันเอาไว้ พอมีข่าวว่าเป็น split ปุ๊บก็เลยบวกค่อนข้างแรงครับผม ก็ต้องบอกว่าคราวนี้ฮะในส่วนของตัวนโยบายของคุณไบเดนเองเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลาย มีจุดที่เราไม่ชอบไปเราพูดถึงไปละ แต่ขณะเดียวกันก็มีจุดที่เราค่อนข้างชอบครับผมก็คือเรื่องของการลงทุนในเรื่องของตัวการ โครงสร้างพื้นฐานทั้งหลาย ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอเมริกาเนี่ยไม่ได้ลงทุนลักษณะนี้ครับครั้งยิ่งใหญ่มาเป็น10ปีแล้ว ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ ตลาดหุ้นค่อนข้างชื่นชอบเพราะมาตรการกระตุ้นเหล่านี้เท่านั้นเองครับผม อีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างสื่อออกมาชัดเจนในช่วงที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันจันทร์ที่ผ่านมาก็คือ ตลาดหุ้นทั่วโลกบวกทันทีโดยเฉพาะเอเชียเองไทยเองญี่ปุ่นเองยุโรปเองก็ตาม ตรงนี้ฮะเป็นเพราะว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ย นโยบายทางต่างประเทศของทางคุณโจไบเดนที่มาจากพรรคเดโมแครตเนี่ย หลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะจะดีกับจีนมากขึ้นหรือเปล่าจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่เพราะผลสุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆแล้วคุณโจไบเดนเอง ถ้าเกิดไปเทียบคุณโอบามาเนี่ยแกเป็นสายเหี่ยวยิ่งกว่าคุณโอบามาซะอีกคือมีเชิงรุกมากกว่าแต่บังเอิญท่าทีแกดูนุ่มนวลกว่าดูไม่กระโชกโฮกฮากเหมือนทางคุณโดนัลด์ทรัมป์เท่านั้นเองแต่ไงก็ตามเนี่ยเขาจะใช้วิธีกดดันจีนแน่นอนซึ่งนโยบายกดดันจีนที่นี่เนี่ยฮะก็จะมาจากการที่ว่าสานสัมพันธ์นานาประเทศอย่างเช่นออสเตรเลียที่เขามีความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วยุโรปที่คุณโจไบเดนค่อนข้างสนิทด้วยรวมไปถึงญี่ปุ่นแล้วก็เอเชียอย่างเราๆเพื่อที่ว่าจะต่อรองทางการค้ากับจีนมากยิ่งขึ้นคือผลสุดท้ายเนี่ยกดดันจีนเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนกลยุทธ์ออกไปเท่านั้นเองครับผม
ครับแล้วถ้าในมุมมองของพี่พีทเองครับที่เป็น Portfolio Specialist ของ FINNOMENA ครับมองว่าหุ้นกลุ่มไหนบ้างครับที่จะรับผลประโยชน์จากทางที่คุณไบเดนเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีครับ
ก็ต้องบอกว่าครั้งนี้ครับผมในส่วนของนโยบายพอเป็นลักษณะนี้ปุ๊บแน่นอนฮะว่าพอมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งมหาศาลเข้ามาเนี่ย กลุ่มที่ได้ ผลประโยชน์ในเชิงบวกเลยก็คือกลุ่ม material แน่นอนเพราะเขาต้องลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานกลุ่มพวกที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างลักษณะนี้รวมไปถึงกลุ่ม healthcare บางส่วนที่ถูกกดดันมาก่อนหน้าด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วกลุ่ม cyclical ทั้งหลายที่เคยถูกกดดันมาก่อนและเป็นแบบต้องใช้คำว่าอะไรครับมามืดมาตลอดก็คือค่อนข้าง underperform เมื่อเทียบกับกลุ่ม tech เองเนี่ยน่าจะมีโอกาสกลับมาได้เพราะเมื่อเศรษฐกิจเติบโตได้ดีโดยที่ไม่ได้ถูกนำโดยจากกลุ่ม tech เป็นหลักเองเนี่ยกลุ่มนี้เองเนี่ยที่ underperform มาตลอดน่าจะกลับ outperform ได้รวมไปถึงในส่วนของตัวกลุ่มพลังงานทางเลือกครับเพราะว่าทางคุณโจไบเดนเนี่ยค่อนข้างมี นโยบายที่ชัดเจนครับว่าเขาจะส่งเสริมพลังงานทางเลือกอย่างเต็มที่ ซึ่งณตรงเนี้ยฮะก็แน่นอนพวกพลังงานลมพลังงานอื่นๆแน่นอน แต่ว่ากลุ่มที่ได้รับผลกระทบในเชิงลบแน่นอนฮะกลุ่มพลังงานเก่าๆถ่านหินเอยน้ำมันเอยน่าจะค่อนข้างถูกกดดันในช่วงนี้ สองเด้งเลยทีเดียว เด้งแรกก็คือจากตัว นโยบายคุณโจไบเดนด้วย 2 ก็คือเรื่องของตัวราคาน้ำมันที่อาจจะยังไม่ได้ปรับสูงขึ้นไปเท่าไหร่นักด้วยครับผม
ครับแล้วก็เหมือนช่วงพอผ่านการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยหุ้นก็ขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับพี่
ครับผม
แล้วมองว่าหุ้นมันยังขึ้นต่อได้อยู่ด้วยหรือเปล่าครับพี่
ก็ต้องบอกว่าผลสุดท้ายเนี่ยครับผมถ้าเราย้อนกลับไปดูในส่วนของตัว สถิติละกันครับผมต้องบอกว่าในเชิง seasonal แล้วเนี่ยพอไปหลังเลือกตั้งปุ๊บเนี่ยค่าเฉลี่ยในระยะยาวตั้งแต่ปี 1932 นะครับค่อนข้างเป็นบวกตลอดครับผมไม่ว่าจะเป็นในปีปกติ ปีที่ไม่มีการเลือกตั้ง หรือปีที่มีการเลือกตั้งก็ตาม หลักๆเองเนี่ยฮะก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเลยทำให้เกิดชื่อที่เราหลายๆคนเคยได้ยินก็คือ Santa Claus Rally ด้วยครับผมหลักๆเองเนี่ยก็คือเขาลุ้นเรื่องผลประกอบการในช่วงเวลานั้นๆด้วย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยพอเป็นลักษณะนี้มันก็เลยมีโอกาสที่จะบวกค่อนข้างสูงกว่า รวมไปถึงในครั้งนี้ครับผมก็ต้องบอกว่า เมื่อเราดูค่าเฉลี่ยในระยะยาวแล้วเนี่ยผลสุดท้ายแล้วตลาดเองเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบเดโมแครตมากพอสมควรเลย จะเห็นได้ว่านับตั้งแต่ปี 1932 เป็นต้นมาเช่นเดียวกันเองเนี่ย เมื่อดูผลตอบแทนเฉลี่ยในระยะยาวแล้วเนี่ยฮะทั้งปีเองเนี่ยผลตอบแทนสำหรับเดโมแครตค่อนข้างเป็นบวกที่ดีกว่าครับผมตรงเนี้ยส่วนหนึ่งก็คือเป็นจากนโยบายของทางเดโมแครตที่เขาค่อนข้างจะเปิดกว้างค่อนข้างจะเป็นในสายที่สนับสนุนกลุ่ม การกระจายรายได้กลุ่มของทุนนิยมหลาย ๆ อย่างมากพอสมควร ตรงนี้ก็เลยเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ตลาดหุ้นเหมือนจะค่อนข้างชอบไปฝั่งของเดโมแครตมากกว่าด้วยครับผม
ครับผมแล้วก็เหมือนพี่พีทเองก็จะมี key highlight ประเด็นที่2นะครับในส่วนของตัวการปรับเปลี่ยนแผนพัฒนาเศรษฐกิจของทางฝั่งประเทศจีนนะครับ
ครับผม
รบกวนพี่พีทลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับพี่
ครับผมก็ต้องบอกว่าบังเอิญครับผมที่ในปีนี้เองเนี่ยในฝั่งของทาง จีนเนี่ยเขามีประชุม China Five Year Plan ก็คือแผน 5 ปีแล้วครับเขาหลักๆเองเนี่ยต้องบอกว่ามีไฮไลท์สำคัญเลยก็คือในส่วนของตัวที่ว่าเขาตั้งเป้าให้จะเติบโตมากขึ้นครับผมโดยที่ว่าตรงเนี้ยถ้าตีเป็นตัวเลขสวยๆก็คือเขาจะแตะ GDP เนี่ย100 ล้านล้านหยวนในปี 2025 หรืออีกประมาณ 4 ปี5 ปีข้างหน้าครับผมแล้วก็ สำคัญก็คือเขาตั้งใจจะเพิ่ม GDP per capita หรือ GDP ต่อหัว ว่าง่ายๆคือรายได้เฉลี่ยต่อหัวเนี่ยแหละครับ เติบโตขึ้นประมาณสัก 3 เท่าในปัจจุบันในช่วงประมาณสักปี 2035 โดยที่ว่าณตรงนี้ฮะจะมีกลไกหลักที่เข้ามาทำให้เป็นณตรงนี้ก็คือ 1 ก็คือการเพิ่มในส่วนของตัวงบประมาณด้าน R&D หรือ Research and Development ครับผม 2 ก็คือลดในส่วนของตัวการพึ่งพาต่างประเทศ ทั้งในแง่ของตัวการส่งออกต่างๆ <coughs> แล้วก็เรื่องของตัว supply chain ที่เดิมทีเองเนี่ยอย่างที่เราทราบกันฮะว่าเขาค่อนข้างถูกกดดันในเชิงเทคโนโลยีจากฝั่งสหรัฐครับผมที่ เขาเองเนี่ยทำมาเป็นกรณีหัวเว่ยหรือว่ากรณี SMIC ก็ตามใช่ไหมฮะตรงนี้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาก็จะ พยายามผลิตเซมิคอนดักเตอร์หรือผลิตพวกชิปทั้งหลายเองเนี่ยภายในประเทศให้ได้มากขึ้น เพื่อที่ว่าณวันหนึ่งถ้าเกิดสหรัฐกลับมามีปัญหาเขาอีกครั้งหนึ่งเขาก็อาจจะแบบยักไหล่ได้2ทีแล้วก็บอกว่าฉันไม่แคร์ <laughs> แล้วก็เติบโตไปได้เรื่อยๆ อย่างมั่นคงลักษณะนี้มากกว่าครับผมซึ่งตรงนี้ครับผมต้องบอกว่า ถือว่าค่อนข้างที่แบบจะเป็นนโยบายที่ทำให้จีนเองค่อนข้างน่าสนใจในระยะนี้ รวมไปถึงระยะยาวด้วยจริงๆบอกจีนน่าสนใจอยู่แล้วครับผมในแง่ที่ว่าจีนเองเดิมทีเนี่ยเขาใช้โมเดลของการเติบโตทางเศรษฐกิจแบบประเทศเกิดใหม่ทั้งหลายก็คือเน้นส่งออกส่งออกส่งออกของถูกของถูกของถูกแล้วตอนนี้เองเนี่ยเขาเริ่มปรับและปรับมาใช้ในโมเดลของตัวกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วมากขึ้น ก็คือพึ่งพาการบริโภคในประเทศหลัก เพราะฉะนั้นตรงนี้ฮะทำให้ หุ้นไม่ว่าจะเป็น tech จีน รวมถึงหุ้นของ Old Economy ของจีนที่อย่างเช่นพวกกลุ่มบริโภคทั่วไป หรือแม้กระทั่งกลุ่มของตัว Industrial ก็ตามเองเนี่ยเริ่มมีความน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้ ก็ต้องบอกว่าเท่ากับว่าณตอนนี้ฮะโดยสรุปก็คือเรายังยึดติดเรายังคงยึดมั่น อยู่ในส่วนของตัว 2 ภูมิภาคหรือ 2 ประเทศหลักละกันที่เป็นผู้ชนะของโลกเรา ก็คือ 1 คุมโควิดได้ในกรณีของจีน <laughs> ส่วนของสหรัฐแม้จะคุมไม่ได้ แต่มีช่องว่างครับผมมีช่องว่างในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ค่อนข้างมหาศาลครับผมหลักอย่างเองตรงนี้ต้องบอกว่าทางสหรัฐเนี่ยเขามีการผ่านในส่วนของตัว CARES Act ออกมาแล้วตรวจผ่านมาตรการ เยียวยา เศรษฐกิจ โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยออกมาค่อนข้างยิ่งใหญ่ แต่ปรากฏว่าช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ยยังไม่ผ่านในส่วนของตัวสภาออกมาได้ณตรงเนี้ยฮะเพียงแค่เงินก้อนเนี้ยเขาก็มากพอที่จะกระตุ้น GDP ได้ค่อนข้างเยอะแล้ว ขอเพียงแค่ว่าคุณโจไบเดนเข้าสู่สภาเมื่อไหร่ผลักดันมาตรการนี้มาเมื่อไหร่ก็น่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ระดับหนึ่งแม้ว่าโควิดจะเกิดขึ้นก็ตาม ยังไม่รวมในส่วน ของมาตรการที่เขาต้องการผลักดันเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยครับผมก็คือยังยึดติดอยู่ตรงนี้ว่า 1ถ้ามีคุมโควิดได้ดี 2 ก็ต้องมีมาตรการที่เขา กระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกมาก ซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกมากเนี่ยฮะทางจีนก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกัน เพราะอย่างที่เราทราบกันฮะว่าจีนเองมีทุนสำรองก็ค่อนข้างเยอะ แล้วจีนเองก็มีระดับ RR หรือในส่วนของตัว อัตราการสำรองที่ค่อนข้างสูง มีเม็ดเงินมากพอที่จะแทรกแซงตลาดได้ตลอดเวลา แล้วก็มีความเด็ดขาดด้านนโยบายด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเลยค่อนข้างชอบในส่วนของสองประเทศนี้เป็นหลักครับผม ซึ่งณตรงนี้ฮะก็เลยอาจจะนำมาสู่ข้อต่อมาละกันหลักๆ ก็คือเรื่องของตัวที่ว่า ช่วงที่ผ่านมาถ้าเกิดว่านักลงทุนถือครองกองทุนตราสารหนี้อยู่อาจจะแบบงงๆสั้นๆ นิดนึงว่าเอ๊ะ ทำไมช่วงนี้กองทุนตราสารหนี้ทั่วโลกของฉันลบมาสักระยะหนึ่งละหลักๆก็คือส่วนหนึ่งเองนะฮะอย่างที่เราทราบกันว่าพอคุณโจไบเดนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตลาดหุ้นมันเป็นบวก ทั่วโลกป๊อปแน่นอนฮะเงินมันต้องมาจากสักที่ ส่วนหนึ่งก็คือคนเนี่ยมากลับเข้าสู่ภาวะ risk on ขายตราสารหนี้ออกไปเข้าลงทุนในหุ้น อีกส่วนหนึ่งก็คือภาพนี้เลย พอคุณโจไบเดนเขาจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามหาศาล แน่นอนฮะสิ่งนี้ที่รัฐบาลต้องทำก็คือต้องออกหุ้นกู้ออกมาเอาแล้วผมออกพันธบัตรรัฐบาลออกมา เพื่อที่จะระดมทุนแล้วไปใช้จ่ายในโครงการต่างๆ ซึ่งณตรงนี้ฮะนักลงทุนเขาก็คาดหวังเช่นเดียวกัน พอเป็นลักษณะนั้นเขาก็เลยคิดกันเอาเองว่าโอเค อนาคตน่าจะมีโอกาสที่จะ over supply หรือเขาเรียกอะไรฮะ supply เยอะกว่า demand นะตรงนี้ ก็เลยมีการเทขายออกมาบางส่วนทำให้ราคาตราสารหนี้หรือพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยปรับตัวย่อลงในช่วงสั้นจากสองสาเหตุนี้ แต่ถามว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยไอตัวภาวะการปรับตัวลงในครั้งนี้ยังเป็นต่อไปเรื่อยๆไหม เราต้องบอกว่าผลสุดท้ายเนี่ยเรามองว่าเฟดเองต้อง อยู่เฉยไม่ได้ เพราะผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลมันดีขึ้นไปสูงมากๆแน่นอนฮะคนที่จ่ายดอกเบี้ยคือรัฐบาล เพราะฉะนั้นต้นทุนการเงินก็สูงมากขึ้นเรื่อยๆเฟดก็ต้องเข้ามาซื้อคอยพยุงเอาไว้หรือคอยกดมันลงมา เพื่อให้ถูกลงเพื่อที่ให้ผลสุดท้ายแล้วเนี่ย ดุลของตัวบัญชีตรงนี้มันไม่ขาดดุลมากจนเกินไป ครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ปรับตัวย่อลงในระยะสั้น แต่ในระยะกลาง ถ้าเกิดถือครองในฐานะหนึ่งในฐานะส่วนหนึ่งของพอร์ตการลงทุนยังถือครองได้ เพียงแต่ว่าระยะสั้นเองอาจจะ เห็นย่อได้เล็กน้อย ก็อาจจะต้องใจร่มๆใจเย็นๆถือครองมันไปอีกสักระยะหนึ่งครับผม
ครับถ้าอย่างนั้นตั้มขออนุญาตสรุปเพิ่มเติมจากพี่พีทนะครับก็คือในส่วนของลูกค้าครับที่ถือกองทุนตราสารหนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกภัทรจียูบอนเองก็ยังสามารถถือครองต่อได้นะครับอาจ
ครับผม
จะเห็นภาพความผันผวนในระยะสั้นๆ
ครับผม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเฟดก็ยังเป็นผู้เล่นหลักๆเลยครับก็คือยังมีหน้าที่ในการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือภาครัฐบาลอยู่นะครับ
ครับผม
แล้วถ้าเป็นมุมมองการลงทุนประจำเดือนล่ะครับพี่พีท
ก็ต้องบอกว่าถ้าอย่างที่เราแจ้งฮะณตอนนี้เองเนี่ย เรามีมุมมองค่อนข้างเป็นบวกกับหุ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในส่วนของตัวการปรับ outlook หุ้นของเราตอนนี้เองเนี่ยเราก็ยังปรับเพิ่มน้ำหนักเป็นหุ้นเกือบทั้งหมด เพียงแต่ว่า sector ที่เราชอบจะเป็นกลุ่มพวก IT เช่นเดิม กลุ่ม Consumer Discretionary ซึ่ง Discre ในที่นี้ครับผมต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเองเนี่ยเนื่องจากว่าการแบ่งกลุ่มเนี่ยมันมีบางส่วนถูกกินเข้าไปได้นั่นก็คืออย่างเช่น Amazon เนี่ยเขานับเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยเขาไม่ได้นับเป็น tech เพราะฉะนั้นเรายัง overweight อยู่เพียงแต่ว่ากลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยบางส่วนเนี่ยฮะเรามีจับตาระวังอย่างเช่นกลุ่มพวกการท่องเที่ยวสินค้าแบรนด์เนมหรือรถยนต์กลุ่มนี้ เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างถูกปรับประมาณการกำไรลงมาเยอะทำให้มันดูแพงในเชิงเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เราไม่ได้แนะนำขนาดนั้น แต่บังเอิญว่าหุ้นที่เราชอบมันไปอยู่ในนั้น ก็เลยยังชอบให้แนะนำให้ถือครองได้อยู่ครับผม รวมไปถึง healthcare แล้วก็ตัวของกลุ่ม Financial ด้วย แล้วก็ Material ด้วยอย่างที่พูดก็คือพอเป็นคุณโจไบเดนขึ้นมาเป็น Speak Congress ปุ๊บรับผลเชิงบวกน่าจะปรับตัวไปได้ ในขณะที่กลุ่มพวกพลังงานเองฮะเราค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ในแง่ที่ว่ามันมีหลายปัจจัยมาก อย่างน้อยๆเองเนี่ยถ้าเศรษฐกิจดี ราคาน้ำมันน่าจะฟื้น แต่แน่นอนฮะกลุ่ม OPEC เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทณตรงนี้ ก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่กดดันให้ราคาน้ำมันเองไม่ได้สูงไปมากกว่านี้มากก็ได้ครับผม ในส่วนของประเทศในส่วนของตัว asset ครับก็ต้องบอกว่าเราปรับ overweight หุ้นเพิ่มขึ้น รวมถึง high yield bond ในขณะที่ในส่วนของตัว treasury กับ หุ้นกู้แบบเกรดลงทุนได้เนี่ยค่อนข้าง neutral ก็คือถ้ามีอยู่ถือได้ไม่ได้บอกว่าต้องขาย เพียงแต่ว่า ถือแล้ว upside อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเดิมเท่านั้นเองครับหลักๆก็คือหุ้นเริ่มน่าสนใจมากขึ้นพอหุ้นเริ่มน่าสนใจมากขึ้นปุ๊บกลุ่ม high yield bond ที่เคลื่อนไหวเหมือนหุ้นเนี่ยก็เริ่มน่าสนใจมากขึ้นตามไปด้วยเท่านั้นเอง มีโอกาสสร้าง upside ได้มากกว่า แต่แน่นอนฮะว่าความผันผวนค่อนข้างใกล้เคียงกับหุ้นเลยทีเดียว ครับ ต่อมาครับผมในส่วนของตัวแปรประเทศต่างๆ ก็อย่างที่แจ้งเลยก็คือเราค่อนข้างมองบวกครับในส่วนของตัวกลุ่มประเทศที่เป็นผู้นำมากกว่า เพราะฉะนั้นจีนกับสหรัฐยังเป็นกลุ่ม 2 ประเทศหลักที่เรา overweight ในตอนนี้ แล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็นในส่วนของตัว EM แต่ถ้า EM เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเราค่อนข้างชื่นชอบในฝั่งของ เอเชียมากกว่า ก็คือ EM หนักไปทางเอเชียแถบนี้ดีกว่าไม่ใช่เชิงที่เป็นบราซิลลาตินอเมริกาหรือลักษณะนั้นครับผมหลักๆเองเนี่ยก็ต้องบอกว่า ด้วยเรื่องของตัวนโยบายทางการค้าเนี่ยแหละที่น่าจะมีการดึงเข้าไปเพื่อกดดันจีนมากขึ้น ขณะที่ยุโรปกับจีนกับไทยต้องบอกว่าเรายังคง underweight อยู่อย่างต่อเนื่องฮะหลักๆก็คือความไม่แน่นอนทางการเมืองเองก็ตามรวมไปถึงในส่วนของตัวโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในยุโรปด้วย แล้วก็เรื่องของโควิด -19 ที่ยังกดดันภาคการท่องเที่ยวของไทย ซึ่งต้องบอกว่าแม้จะไม่ใช่รายได้หลักที่กินมากกว่า 60% ของ GDP แต่มันมีความที่ เมื่อเข้ามาสู่ประเทศไทยแล้ว มันกระจายลงสู่รากหญ้ากระจายลงสู่ ทุกหน่วยในเศรษฐกิจได้อย่างทั่วถึงมากกว่านะตรงนี้ฮะจะกระตุ้นเรื่องของตัวการบริโภคต่อไปและเป็น เขาเรียกปฏิกิริยาลูกโซ่ต่อไปมากกว่านะตรงนี้เราก็เลยยังคง underweight Thailand อยู่ครับผม ครับ
ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเป็น key highlight สำคัญในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับและก่อนจะจากกันไปนะครับขอให้พี่พีทเองนะขอให้พี่พีทครับแนะนำกองทุนที่น่าสนใจลงทุนในช่วงนี้เผื่อว่าทางผู้ฟังสนใจที่เข้าลงทุนในช่วงนี้ครับ
ก็จริงๆต้องบอกว่าณช่วงนี้เองครับผมเราเริ่มมีการศึกษาแล้วก็ลองแนะนำลูกค้าเพิ่มเติมครับในส่วนของตัวกองทุนที่เป็นธีมเรื่องของตัว ESG มากขึ้น อย่างณตอนนี้เองนะฮะก็จะมีกองที่อยู่ณตรงนี้เราแนะนำก็คือตัวกองทุนแรกก็คือ K-Change จากทางกสิกรครับผมกองทุนนี้บริหารโดย Baillie Gifford ครับผมโดยที่ว่ามีธีมเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือต้องมีคะแนน ESG หรือการส่งเสริมในส่วนของตัว สังคมที่ดีลักษณะนี้ครับผมเพิ่มเติมมากขึ้นด้วย ผลตอบแทนค่อนข้างโดดเด่น เพราะว่าได้ Fund Manager เก่งๆอย่างทาง Baillie Gifford เข้ามาช่วยดู ซึ่งเป็น Fund Manager ของทางกอง OneUVG ด้วยครับผม 2 ก็คือในสองตัวกองทุน M Renew ซึ่งณตรงนี้ฮะเขามีจุดเด่นก็คือค่อนข้างตอบรับต่อนโยบายของคุณโจไบเดนโดยตรงเลยทั้งในระยะสั้นณตรงนี้ในช่วง 4 ปี รวมไปถึงในระยะยาวฮะที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าพลังงานทางเลือกเองเนี่ยเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่มันต้องถูกพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพื่อรักษาโลกของเราครับผม ซึ่งณตรงนี้ครับผมก็ ลูกค้าของ FINNOMENA ก็สามารถซื้อได้ทั้งหมด 19 กองทุน ก็สามารถลองเข้ามาที่จะ เลือกดู หรือลองอ่านบทความของเราดูก็ได้ครับผม
หรือหากนักลงทุนท่านใดนะครับยังไม่ได้วางแผนด้านภาษี ก็สามารถที่จะใช้บริการใหม่จากทาง FINNOMENA ซึ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้นะครับ กับ FINNOMENA Tax Saving Fund ที่ทำให้ทุกท่านนะครับสามารถเลือกซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีได้หลากหลายกว่าจากทางเรานะครับ และหากผู้ฟังท่านใดนะครับ สนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อทีม Investment Advisor โดยตรงได้ที่ Line @FinnomenaPort โดยทางเราเนี่ยจะรีบตอบกับนักลงทุนให้เร็วที่สุดครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปีละครั้งต้องเอาให้คุ้มกับแผนการลงทุนประหยัดภาษี SSF และ RMF ที่ยอดเยี่ยมจากหลากหลายบลจ พร้อมกองทุนที่เราแนะนำอีกมากมาย พิเศษสำหรับลูกค้าที่สร้างแผนการลงทุน Tax Saving Fund เพิ่ม ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 ธันวาคม 2563 รับรางวัลขวัญถุงมูลค่า 100 บาทฟรี ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน FINNOMENA พร้อมเปิดบัญชีสร้างแผนประหยัดภาษีได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Android